สวัสดีครับผมมาพบกับผมในเกมมาจองเวย์2นะฮะหรือว่าเส้นทางแห่งมาจอง2ครับผมวันนี้ มาเข้าเกมกันเลยครับผมจัดทุนมา400มาดูซิว่ามังกรวันนี้จะแจกหรือเปล่านะครับผมนะลุยเลยฮะเริ่มไปที่ bet 6ไปกันก่อนนะครับผมนะ
东园一点红。
เริ่มมาก็มาแล้วครับผม ไม่นานเกินรอนะฮะคุณดู ว่าไงครับผมมา17.10นะฮะคุณดู
五条。
อุ๊ยดอกนี้มาสวยนะ ยังไงเฮ้ย combo มาดีครับผม79เลยมีอีกอู้มาอีก85ครับผมเฮ้ยเอาดิคุณดู combo ไหลยาวๆเลยฮะ5ไผ่ก็ลงดอกนี้120สวยมีอีกไหม มาแล้วครับผมนะรางวัลก้อนโตก้อนแรกมาแล้วนะเปิด bet แรกได้อย่างสวยงามครับผม super mega มาเลยนะ387ครับผม ไปกันต่อนะ มา bet 10ลุย เริ่มมาอย่างนิ่งฮะ bet 10ยังไงครับผมเฮ้ยออกตึงๆนะฮะคนดู bet 10เนี่ย มาแล้วครับผม combo ไม่ลงฮะคนดูโอ้โหได้มา 1.50 ครับผมยังโหด <laughs> ดอกนี้ได้มา3ครับผมโอ้โหได้ไม่คุ้มเสียเลยนะ bet นี้บอกอย่างนี้เลยครับผม ยังไงอ่ะเริ่มมาแล้วครับผมพอบ่นนิดบ่นหน่อยถึงมานะฮะคุณดูมาดอกนี้สวยฮะ 40.50 ยังมี combo ไหลต่อคูณ5ทำงานไหลยาวๆหน่อยมาดีครับดอกนี้240สวยๆนะยังมีต่อด้วยครับผมโอเคฮะมาแล้วครับผมรางวัลก้อนโตโหเห็นนิ่งๆก็เข้าอยู่นะคุณดูนะรางวัล mega มาฮะ363ครับผม มาขอครับ bet มา bet 30เลยนะครับผมไปเรื่อยๆฮะ มาดูซิว่า bet นี้จะเข้าหรือเปล่านะครับผมนะข้าม bet 20มาเลยนะครับผม ดูกันฮะจะมีอะไรหรือเปล่าครับผมดอกนี้ป้าบ scatter ลงมาเลยฮะคนดูไม่นานเกินรอครับผมเอ้ยมังกรมาดีนะวันนี้มา10หมุน free spin ลุยครับผม โอ้โหเริ่มมาดอกแรกอย่างเงียบฮะดอก2อย่างเงียบดอก3ก็เงียบเอ้ย อ่ะมาแล้วครับผม ต้องให้มีเสียงนะฮะคุณดูอ่ะมาดิครับดอกนี้สวยคูณ10ทำงานให้หน่อยมาได้มังกรเขียวมา300สวยๆนะ combo ไหลต่อไหมไม่ต่อครับผมอ่ะชุดแรกมา579ครับผม ไม่เป็นไรนะฮะยังไงก็ได้ของฟรีมาแล้วนะฮะคุณดูบอกอย่างนี้เลยครับผม เอ้ยแต่ก็เงียบเกินอะไรครับเนี่ย เอามาฮะดอกนี้ combo ลงด้วยฮะสวยอยู่ วายอูดอกนี้มาเต็มฮะสวย261นะฮะคุณดูเอาวายยังอยู่ฮะดอกนี้โอ้โหอักษรจีดอกนี้มาสวยๆฮะ2,700ต่ออีกครับมาอีก2,160สวยๆเลยฮะโอ้โห bet นี้แตกครับผมแตกแล้วครับผมโอ้โหนึกว่าจะเงียบไปเลยนะ super mega มาเลยครับผม5,604นะฮะคุณดู สวยๆฮะเหลืออีก2หมุนฟรีนะครับผม ยังไงเอามาต่อเรื่องเลยนะฮะคุณดูสวยฮะ combo ดอกนี้วายมีตัวเชื่อมไหมมีครับผม3มาเต็มฮะ360สวยสวยนะชุดนี้414ครับผม รอบสุดท้ายแล้วว่ายังไงฮะ เรียบร้อยฮะเงียบกริบ <laughs> เอาก็มาดูรางวัลรวมกันครับผม 6,597 นะฮะขอรับรางวัลไปแล้วกันนะฮะ อ่ะขอไปต่อนะฮะคุณดูนะมาดู bet 60กันดีกว่าครับผมลุยฮะโอ้โห 7,000 นะขอสัก10,000แล้วกันนะวันนี้ อ่ะตามล่าต่อนะฮะตามล่าหมื่นต่อครับผม ยังไงดอกนี้2 3 4สวย อ่ะ636ครับผม ไปกันต่อนะ bet 60ยังไงครับผมโอ้โห มาดิ combo ไม่ลงครับคุณดู ดอกนี้ได้2 combo ด้วยอักษรจีนมาสวยๆนะวายอยู่ดอกนี้เชื่อมกับ3มา774ครับผมอุ้ย5,000ดอกนี้มา5,700เฉยนะคนดูเฮ้ยเอาดิ เฮ้ยเอาดิคนดูโอ้โหกด bet ไหนก็แตก bet นั้นนะผมมาจองวันนี้โอ้โหมังกรมาแจกจริงๆนะครับผมนะ super mega มาเลยนะฮะ6,597ครับผมขอพอเลยนะฮะไม่ไปต่อแล้วครับผม ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ